สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
กลับมาจากป่าหน่อไม้ก็มาแต่งหน่อไม้ ที่เปียกๆหน่อยมื้อนี้ ฝน
นี่เด็กยังบ่หยุดอยู่
บ่หยุดเลยตกเรื่อยๆ
บ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อลินคือบ้านบ่าวเคนสติ๊กอยู่บ่ บ้านบ่าวเคนสติ๊กแบบนี้แหละอากาศ
ลิน
ฝนลินเนาะให้แห้งก็บ่แห้งพี่น้องเห็นบ่ทุ่งนาน่ะ
บ่แห้ง ยังบ่มีน้ำอยู่ บ่อันนั้นปานใด
ลินน้อยแม่แม่แม่อีแบบนี้แหละบรรยากาศไปตอนนอนเว้นเนาะ
<laughs>
ข้าวแต่งหน่อไม้ไปนอน
ไม่นอนง่ายหรอกเอาแล้ว
ไปนอนบรรยากาศ
เกิด
น่านอนเว้นปันนี่
เกิดต้มอีก
นึ่งสนดอก
นึ่งเอาเป็นนึ่งเอาใส่เครื่องใหญ่นึ่ง
นี่จ้ะหน่อไม้ที่เราหามาอีหยังอันนี้ก็ได้มาวนหยังนี่มือนี่มีแต่หน่องามๆพุ่นน่ะ คงบักใหญ่เลยเด้อนี่บ่เคนแต่งไป
อืม
ครึ่งนึงละ
อืมอืม
ครึ่งทางละนี่จ้ะนี่ แต่งแบบนี้แล้วปาดเอาที่แก่ๆออกแล้วก็ ตัด
เป็นล้างทำความสะอาด
นี่ แล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะนี่ดิ หน่องามน่ะเลยพอดีแกงเลยเนาะบอกเคนเนาะ พอดีแกงพอดี
ดี
อย่างละ
แต่งก็หอกตัดก็หอกอยู่ได้มันแข็ง
อ้าว ตัดอ่อนคักแท้
นี่เลย
โอเคใส่เสื้อ
แข็งเลยพี่น้อง
ตัดอ่อนคักแท้พี่น้องว่ะ
โอ้คุณนะยังเสียเสียเลย
ตักมาในกอก็อ่อนแล้วมาปาดออกอีกให้พี่น้องได้ไปแต่อ่อนเลย
ดี
มีดทำคมน้ำแหละ
มันคม มันอ่อนเนอะโอ้
ปาดจวดเลยจ้ะ ปาดออกแบบนี้เลย
โอ้ พี่น้องว่าบอกกินตัดมาอ่อนมันบ่ได้อ่อนเลย
มาถึงยังต้องมาแต่งอีกเนาะ
ต้องมาแต่งนะ
บวกกับหน่อไม้มันแก่ไวน้ำแหละบ่าวเคนเอ้ยต่อให้บ่าวเคนตัดมาอ่อนจำได้เผื่อมาถึงบ้านนี่มันก็เริ่มจะแข็งคือเก่า มาฮอดเฮือนก็ได้แต่งออกอีกนี่ระหว่างที่เขาแต่งไปนี่
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เขายังพันหนึ่งเนี่ยมันก็แข็งไปเรื่อยได้นี่ แต่ก็แข็งบ่หลายจ้ะแข็งนิดๆหน่อยๆแต่ที่กี้ส่งแบบหนึ่ง
ต้องรีบเฮ็ด
ส่งแบบหนึ่งเพราะว่าหน่อไม้มันสีบ่แข็งเนาะเขาเคยส่งแล้วแบบสด
มันบ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การเสีย
เนาะเขาเคยส่งแบบสดหรือเผื่อไปถึงพี่น้องเลย
แข็งแม่น
มันแข็ง
เอาจริงๆมันบ่ได้ตีตรงตามระยะเวลาที่เขากำหนดจริงๆหั้นนะคือว่า
ขนส่ง
ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงบางเทื่อมันก็บ่ถึง
เนาะ
บางเทื่อมันก็บ่ถึง
คือกรุงเทพนี่ปกติมือเดียวถึง แต่บางทีขนส่งก็มือเดียวบ่ถึงเป็นอาทิตย์ก็มีหน่อไม้จนเสียก็มี
บางทีมันก็บ่ถึง ล่าช้า แม่นเอาอะ
ลังมุ่นอุ้ยปุ้ยบูบี้เบิดก็มี
แม่น นี่แหละมัน มัน บ่กล้าเสี่ยง
ทางไกลก็บ่กล้าเสี่ยง
แต่ถ้านึ่งไว้แล้วก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย
แต่ว่านึ่งนี่เก็บได้บ่นานเด้อจ้ะอยู่ในตู้เย็นก็บ่เกินเดือน2 เดือนแต่ถ้าอยู่ข้างนอกนี่บ่นาน <coughs> บ่เกินอาทิตย์2 อาทิตย์
แต่พี่น้องเอาไปไม่ได้ว่าเก็บ นานปานนั้น
พี่น้องก็กินเนาะ
เอาไปบ่พออันนั้นดอก
หมอปกติเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงเพิ่นเก็บได้ข้ามปีเป็นปีแบบนั้นนะแต่
แต่เอฟแบบให้มันต้องปอก
แบบนั้นน่ะมันต้องโปะ
มันต้องปอกมันใช้เวลา ตอนนี้ก็ยังส่งบ่ทันพี่น้องอยู่ ถ้ามารอเอฟแบบให้แล้วโอ๊ย ไม่ได้กินง่ายดอก
จ้ะแต่งแบบนี้แหละ แต่งหน่อไม้เลยจะให้บอกเคนไปเก็บบังหุงให้มีออเดอร์ได้ขายคู่มือด้วยจ้ะบังหุงสติ๊กค่ะ เพิ่นสั่งคู่ละ20-30 บาทเนี่ยเพิ่นก็สั่งเดี๋ยวค่อยไปเก็บให้เพิ่น20 บาท เพิ่นเอาไปตำขายหรือเอาไปตำกินบ่รู้แหละ เอาไปอย่างบ่รู้เพิ่นสั่งซื้อก็ขายอย่างเดียว บอกเคนมื้อเดี๋ยววันเกิดลูกเด้
แม่วันเกิดน้องอิ๋ว
บอกเคนอวยพรวันเกิดให้ลูกหน่อยแม่
ละครผ่านนี่ได้บะ
อวยพรผ่านนี้เลยแล้วค่อยโทรวิดีโอคอลต่างหาก
เดี๋ยว นี่ก็วันเกิดน้องอิ๋วใหญ่ขึ้นอีกปีเลยอยู่ใต้
ให้พรลูกดู
ปีนี้ก็ขอให้น้องอิ๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อหาสิ่งใดก็ให้มัน เจ็บบ่ไข้เจริญรุ่งเรืองมีแม่แม่ FC คอยฮักคอยเพลง คอยช่วยเหลือสนับสนุน ตลอดไป
หายอด subscribe ทุกๆช่องทางพุ่งกระชูดนะ
นี่
หลักๆก็อยากจะให้พี่น้อง
แต่
FC แม่ๆทุกคนฮักแพงน้องอิ๋วในเด้อลูกบ่าวเคนสติ๊กเด้อน้องอิ๋วชนทิชา ทาง YouTube และ เอาทางบ้านแดงและบ้านฟ้าเนาะ เพิ่นให้เอิ้นแบบนี้เพิ่นบ่ให้เว้าตรงๆพี่น้อง วันเกิดน้องอิ๋ว
โอ้โหเดือน
บ่แม่นเลาะเก็บเห็ดอยู่บ่บุได้ฉลองวันเกิดหยังกันบ่บุ
เดือนก็เบาเขตเลย
เดือนเดียวกันโอเค18 พฤษภาน้องอิ๋ว24 พฤษภา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกปีแล้ว
แป๊บแป๊บ
บ่ห่วงหยังดอกน้องอิ๋วห่วงอย่างเดียวห่วงเรื่องสุขภาพ นางบ่ค่อยแข็งแรง ไปทางใดมาทางใดก็ระวังขับรถขับเรือกันเนาะ ห่วงอย่างเดียวหั่นแหละ ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อถ้าเพิ่นว่าวันเกิดน้องอิ๋วเข้ามาร่วมอวยพรก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ อ่ะเดี๋ยวสติ๊กที่ซอยบอกเคนแต่งก่อน จะได้เฝ้าแล้ว แต่ก็เดี๋ยวไปเก็บมังหุ่งตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเมื่อกี้นี่ละเดี๋ยวเพิ่นมาเอา ฝนหยุดแล้วแต่ก็ยังอึมครึมอยู่ ผักขาชะอมผู้ แตกยอด งามคัก ใบมะกรูดผักหวานบ้าน แตกยอดขึ้นมา ขา ไปเบิ่งบ่าวเคนเก็บมะฮุ่งจะไปนี่ ชึบ20 บาท จาก2หน่วย นี่แหละ10 บาทหน่วยนี่ อีกหน่วยนึง
ต้องฟังสุดละ
หุ่งก้านยาวเขาวะ <laughs> นี่จ้ะชุดใหม่ออกดกขนาด ชุดสอง ชุดแรกหมดไปแล้ว ดกอีหลี ดก
แล้วหน่อยได้หน่อยเท่าคุณ
จ้าไปเอาทางพุ่นก็ได้
หมด
10 บาทอันนี้ก็ได้ <laughs> หน่วยบักใหญ่เลย
จะสั่งมัดปีให้แหละ
เออกันยังว่าสั่งเบิดปีอย่างวะ
นี่นะก็ประท่าน
ไปเบิ่งหน่อไม้เฮาบัดนี้สติ๊กเอาตั้งเตาแล้วจ้ะ หน่อไม้ของเรานี่จ้ะ หนึ่งได้สักพักแล้ว ปิดฝาก็บัดนี้ ไฟแห้งๆประมาณ20 นาทีแต่ถ้าไฟแบบอาหารกะจักครึ่งชั่วโมงจ้ะเพราะว่ามีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อแหน่ใหญ่แน่ฮะแหละ ชุบปิดฝาไว้ โคมไฟ นี่จ้ะ ไปเบิ่งมังหุงเฮาบัดนี้ มันบักใหญ่เนาะคือบอกเคนว่าอะไรโอ้เพิ่นก็สั่งเบิดปีหั่นแหละ ไปบอกเคนไปนั่งพู
20บาท 20 บาทได้สนิท
20 บาท หน่วยบักใหญ่เลยพวกกระยังพู
ตามโลด ที่สุปะเบิด
กินบ่ทัน
กินบ่ทัน
เอาจริงๆเฮาก็บ่ค่อยได้ตำเนาะ
แม่นานๆตำที
มีแต่ นานๆส่วนมากสิเก็บขายด้วยจ้ะบัดนี้ค่ะ
เก็บขายได้ที่บางๆที่หายไปนี่เก็บขายไป
แม่นได้ขายคู่มือเลย
ขายคู่มือเมื่อวานก็ขาย
มือละ30 20ก็ว่าไปบางมือก็2 เจ้า3 เจ้าแล้วแต่ บางมือก็เจ้าเดียวแต่ว่าได้ขายคู่มือเลย
จักหน่อยก็สิลงเพิ่มมาอีกแล้ว ไว้ปีหน้าผม
แม่นเพาะไว้อีกเลย
เพาะไว้อีก
ออมไว้เลย
นี่มันใช้เวลาอยู่
รู้แล้วว่า มันขายได้อยู่เนาะ
ใช่ช่วง หน้าแล้งมานี่แหละฝนไหม้นี่แหละ
แม่น
อิสลาไปฮอดทุก คนเริ่มดำนาพอ
โอ้จังหนอคนดำนาคนก็สิมาซื้ออีกเลยนี่
เริ่มดำนา แม่น ดำนา เพิ่นก็หาแนวอยากแนวกินต้อนกันเนาะ
ว่าง่ายๆคือ
เฮ็ดเวียก
รับจ้างดำนาหนึ่งในนั้นต้องมีเมนูกับข้าวที่ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งเนาะ
รับจ้าง ทำมะฮุ่งแกงหน่อไม้แกงเห็ดแล้วแต่รอบแล้วแต่ฤดูเนาะ
นั่นแหละ แม่นเพิ่น
แกงเห็ดออกก็แกงเห็ดนั่นแหละ
ถ้าเพิ่นรู้ว่าเฮามีบักหุ่งขายเพิ่นก็มาซื้อเฮาอีกเลยฤดูดำนาค่ะ
มา
สิลงเรื่อยๆแต่ว่าฤดูดำนาอีกสักเดือนชุดสองน่าจะใหญ่ทัน
คือลูก พอดี ชุดสองหลายต้นอยู่ กำลัง
ผู้ใดอยู่ใกล้มาอุดหนุนบ่าวเคนสติ๊กนี่เด้อแต่จักหน่อยก็ช่วงนี้อยากเบิดแล้วเนาะ
<laughs> ใหญ่ประทานตัวสิ
ใหญ่บ่ทันเลยเพิ่นสั่งคู่มือเลย
ใส่ปุ๋ยคอกไว้อยู่
เพิ่นสั่งเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็อยากเอา ไส้อ่อนแม่นบ่
พอดีตำหั่นแหละ
นี่ คือใหญ่ๆ แบบนี้เพิ่นบ่อยากได้จ้ะ เพิ่นอยากได้อ่อน
เอาไปอันนั้นแหละ
เอาไว้เฮ็ดแนวเฮากันเนาะ
เอาไว้เฮ็ดแนว
เพาะไว้อยู่เด้อ
เพาะไว้อยู่ เพาะไว้อยู่ บ่ให้ขาด
ลาพี่น้องแล้วจ้ะ บ่มีหยังหลาย นี่แหละ มาร่วมอวยพรวันเกิดน้องอิ๋วก็พาพี่น้องมาแต่งหน่อไม้ เออ เก็บหมากหุ่ง
มะละกอขาย
แม่นจ้ะ
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า